สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlock Solid นะคะ กับดิฉันอาจารย์ลักษณ์นะคะ ในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูดวงของบัวนลินทิพย์กันนะคะ ลักษณะดวงของบัวนลินทิพย์นะคะ จากการที่เธอมีผลงานละครอะไรมาค่อนข้างเยอะ แต่อาจจะยังไม่เคยโดดเด่นจนมาเจอคู่ขวัญนะคะ น้องรนนะคะ ที่ เมื่อเป็นคู่ขวัญกับเธอแล้วสร้างโอกาสให้กับบุคคลทั้งสองชื่อเสียงโด่งดังเลยนะคะ จังหวะชีวิตที่ดีกับคู่ขวัญที่ดวงถูกชะตากันนะคะ ก็จะสร้างความสำเร็จนะคะ แล้วก็บวกกับปีชะตาที่ส่งเสริมด้วยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องเข้าล็อกกันถึงจะสร้างแนวทางความสำเร็จนะคะ นี่เป็นความเชื่อในเรื่องของการดูดวงนะคะ และเรื่องของความสัมพันธ์หลัก5หลักอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาประกอบกันด้วย ในการที่จะสร้างความสำเร็จให้กับดวงชะตาของบุคคลทั้งสองคน ไม่ว่าจะเป็นคู่พระนางในเรื่องของการทำงานนะคะ เรื่องคู่พระคู่นางในเรื่องของละครเนี่ยจะเป็นเรื่องของการทำงาน เรื่องคู่แท้อันนั้นจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่ เพราะฉะนั้นชีวิตจริงกับชีวิตในละครในเรื่องของการทำงานจึงแตกต่างกันนะคะ มันเป็นลักษณะของรูปดวง ตอนนี้เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ดวงของบัวนลินทิพย์กันนะคะ ว่าบัวนลินทิพย์เนี่ย ทำไมในปี2ปีนี้เธอเกิดโด่งดังขึ้น หลังจากที่มีผลงานก็จริงแต่อาจจะยังไม่โดดเด่นแต่มาโดดเด่นใน เมื่อปีที่แล้วปี 63 ปี 64 นะคะ มาดูดวงเธอกัน เธอเกิดวันที่ 12 สิงหาคม ปี 2533 นะคะ ปีชะตาเกิดนะ เป็นปีธาตุทองนะคะ ปีธาตุทองเนี่ยนะคะ เกิด ราศีล่างก็คือปีมะเมียนะคะ ว่ากันว่าผู้หญิงที่เกิดปีมะเมียเนี่ยจะเป็นผู้หญิงเก่ง เป็นผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จ มีความคิดความอดทน เน้นในเรื่องของ การที่จะก้าวเข้าสู่ความสำเร็จนะคะ เพราะว่าคนเกิดปีมะเมียเป็นคือปีม้าเนี่ยจะเป็นคนที่ ทะเยอทะยานพุ่งไปข้างหน้านะคะ และชีวิตจะไม่อยู่นิ่งนะคะ คราวนี้เรามาดูที่เดือนกัน เดือนเกิดเนี่ยถ้าเกิดเดือนวอกนะคะ เดือนสิงหาคมเนี่ยเป็นพื้นที่แข็งแกร่งให้กับปีชะตาเกิดนะคะ แล้วก็เป็นกลุ่มพื้นที่ธาตุทอง เพราะฉะนั้นเนี่ย ราศีของพื้นที่ธาตุทองก็คือระกาวอกระกานะคะ แล้วก็จอนะคะ ในช่วงเดือนสิงหากันยาตุลาคมนะคะ ถ้านับเป็นเดือน ก็น้องบัวนะคะ เธอเกิด วันธาตุดินนะคะ นักษัตริย์ ระกาเนี่ยจะเป็นตัวเดียวกับ ใบเฟิร์นนะคะ พิมพ์ชนก ถามว่าลักษณะธาตุเดียวกันเนี่ยจะต้องเป็นดวงเหมือนกันไหม แล้วทำไมปีนั้นคุณใบเฟิร์นดัง แล้วทำไมปีนั้นบัวนลินทิพย์ไปดัง อันนั้นแยกกันก่อนนะคะ แสดงถึงว่าเป็นคนธาตุเดียวกันนะคะ ธาตุเดียวกัน นักษัตริย์ตัวล่างตัวเดียวกันนะคะ หมายถึงจะเป็นบุคคลที่ดูเด็กอ่อนวัยเสมอนะคะ เพราะว่าธาตุดินอยู่ในลักษณะการเนี่ยจะเป็นคนที่ มีใบหน้าที่เด็กอยู่เสมอนะคะ เพราะเป็นลักษณะของจุดเริ่มต้น แต่ถามว่าทำไมปีนั้นคุณ ใบเฟิร์นพิชนกดังแต่ทำไม ตัวบัวนลินทิพย์ไม่ดังเพราะเนื่องจากช่วงเดินดวงหรือพื้นดวงชะตาไม่เหมือนกันนะคะพื้นดวงชะตาของน้องพิมพ์น้อง ใบเฟิร์นเนี่ยจะเป็นธาตุถ่ายเทหมายถึงเธอจะต้องสร้างผลงานจะต้องอะไรที่แตกต่างไปจากที่เธอเป็นนะคะส่วนดวงของบัวนลินทิพย์นะคะพื้นดวงเธอเป็นลักษณะของ หลักห้าหลักห้าคือความสัมพันธ์ไม่ว่าเรื่องของงานจะต้องตรงกับ character ของตัวเธอ หรือความเป็นตัวเธอเมื่อเธอทำอะไรที่เป็นตัวเธอเองเธอจะประสบความสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้น การที่เธอไปดูแม่แบบใครอาจจะยังไม่สร้างความสำเร็จให้กับตัวเธอเท่ากับการที่เธอแสดงความเป็นตัวของตัวเองก็คือมีอิสระ บทที่มากับมีอิสระทางด้านความคิดการเป็น acting ของตัวเองจะสร้างความสำเร็จให้กับตัวเธอเพราะลักษณะดวงแบบนี้เป็นดวงหลักห้าหลักห้าก็คือการหะแล้วแปรธาตุแปรธาตุกลายเป็นบุคคลหนึ่งคำว่าบุคคลหนึ่งก็คือตัวตนเธอที่มีความแข็งแกร่งกว่าตัวเธอเองนะคะการแปรธาตุไปเพราะฉะนั้นราศีล่างนะคะในพื้นดวงเนี่ยนะคะเป็นพื้นที่ธาตุทองเป็นพื้นที่ที่ดีสำหรับปีชะตาเกิดดวงของเธอนะคะเธอจะได้รับโอกาสที่ดีจากการแสดงผลงานและเป็นที่ต้องตากับผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะส่งให้เธอทั้งเรื่องการงานประสบความสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อผลงานประสบความสำเร็จก็จะได้รับโอกาสและความสำเร็จของเธอจะอยู่ที่ตำแหน่งปีก็คือถ้าผลงานเนี้ยหรือละครเรื่องไหนเนี่ยไปฉายทำต่างประเทศหรือเป็นอะไรที่ ถูกไปฉายหรือถูกแชร์ในต่างประเทศเธอจะได้รับความนิยมชมชอบดวงชะตาเป็นแบบนั้นนะคะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของจังหวะชีวิตกับดวงกันนะคะเธอเริ่มเดินดวงเนี่ยช่วง1ขวบ4ปีก็คือช่วง11นะคะแล้วก็21ช่วงนี้31เธออายุ2533ปีนี้64นะคะก็จะมีอายุ31ปี นะคะ31ปี นะก็จะอยู่ที่ตำแหน่งนี้แล้วนะคะเดินดวงช่วงกำลังเปลี่ยนดวงก็อย่างที่เคยพูดไปว่าถ้าชีวิตของคนเราอยู่ในช่วงกำลังเปลี่ยนดวงนะคะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่า2ปีที่ผ่านมานะคะ2ปีที่ผ่านมาคือปีที่แล้วนะคะปีธาตุทองนักษัตรชวดนะคะปีนี้ปีธาตุทองนักษัตรฉลูนะคะเป็นพื้นที่ที่ดีให้กับดวงชะตาช่วงเดินดวงเนี่ยเรื่องนึงช่วงเดินดวงชะตาอีกเรื่องนึงนะอันนั้นทีละเรื่องเพราะช่วงนี้เพิ่งจะเข้าอายุ31ย่าง32ก็คือปีนี้ย้ายนะคะตามตำแหน่งปีที่แล้วเนี่ยดังนะคะปีที่แล้วปีชวดนะคะปีชวดเธอนั่งภพที่ดีนะคะจะได้รับโอกาสที่ดีราศีบนเป็นธาตุที่เป็นผลงาน รวมตัวกับตำแหน่งบนนะคะการรวมตำแหน่งบนเนี่ยก็หมายถึงว่า ตัวเธอเองนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ถ้าเธอมีผลงานปี 2563 ถ้าเธอมีผลงานที่ดีจะส่งให้กับดวงเธอทำให้เธอเป็นราชินีนะคะลักษณะดวงเป็นแบบนี้ในจังหวะนะถามว่ามันเกี่ยวไหมเกี่ยวเนื่องจากการเริ่มต้นของเรื่องงานในช่วงเดินดวงนะคะเธอเดินดวงเนี่ยเป็นพระเสงนะคะเป็นตัวจุดเริ่มเดินดวงให้กับตำแหน่งปีที่มาในปี 2560 63 ส่วนปี 2564 เนี่ยเข้าหลักห้าการเป็นพื้นที่ธาตุทองก็หมายถึงว่าผลงานยังได้รับความนิยมชมชอบแต่ตัวต้นเรื่องคือปี 2563 นั่นเองนะคะอันนั้นคือเคลียร์กันทีละจุดนะสำหรับพื้นดวงเธอเป็นคนธาตุดินเนี่ยชอบพื้นที่ธาตุไฟนะคะพอมาพื้นที่ธาตุไม้เนี่ยจะไม่ค่อยโดดเด่นนักนะคะอาจจะต้องไปแต่งงานแล้วมีครอบครัวไปนะคะเป็นลักษณะของ การมีครอบครัวไปอาจจะช่วงอายุมากหน่อยแต่ตอนนี้ยังน่าจะยังมีผลงานให้เราชื่นชมเพราะเนื่องจากวัยจอมนะคะกับช่วง กับวันเกิดเนี่ยเป็นพื้นที่ธาตุทองก็ยังมีเรื่องของผลงานเธอยังอยู่ในแวดวงบันเทิงเพื่อจะมีผลงานอยู่นะคะในช่วงเดินดวงธาตุนี้อยู่นะคะ ตอนนี้ เรามาดูในส่วนเรื่องของธาตุกับดวงกันนะคะธาตุกับดวงเนี่ยก็บอกแล้วว่าเป็นคนที่เกิดมาใน นักษัตริย์ธาตุดินนักษัตริย์ล่างเนี่ยเป็นละกานะคะเป็นจุดเริ่มต้นจะมีใบหน้าที่เด็กหรือว่าเป็นคนที่ดูอ่อนวัยนะคะ กว่าอายุจริงนะคะคราวนี้เดินดวงเนี่ยนะคะช่วงอาชีพนะคะช่วง เดือนเกิดกับปีเนี่ยนะคะเป็นลักษณะพื้นฐานอาชีพเนี่ยแข็งแกร่งจากการสร้างผลงานนะคะการย้ายถิ่นฐานเพราะฉะนั้นถ้าอยู่ที่หนึ่งอาจจะไปเติบโตและประสบความสำเร็จอีกที่หนึ่งหรืออาจจะ ทำอยู่กับค่ายผู้จัดนี้ถ้าย้ายไปอีกผู้จัดอื่นก็จะประสบความสำเร็จนะคะดวงแบบนี้เป็นดวงว่าต้องเปลี่ยนถิ่นฐานถึงจะมีแนวโน้มประสบความสำเร็จนะคะคราวนี้เรามาดูว่าลักษณะ อาชีพการงานนี้นะคะ พื้นฐานเนี่ย ราศีล่างมันเกิดกับ เดือนเกิดเนี่ยนะคะเป็นพื้นที่ธาตุทองเป็นพื้นที่ที่แข็งแกร่งให้กับตำแหน่งปีก็หมายถึงว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะเห็นผลงานหรือเธอจะต้องสร้างผลงานจนผู้หลักผู้ใหญ่เห็นถึงจะประสบความสำเร็จนะคะความสำคัญคือหลักห้าความโดดเด่นไม่ว่าเธอจะทำงานร่วมกับใครนะคะตอนแรกเธออาจจะ ดูเหมือนกับโดนบีบบังนะคะโดนกดดันแต่สุดท้ายคนที่โดดเด่นและอยู่ตรงพื้นที่ตรงนี้ได้ก็คือ ดวงชะตาของเธอเองนะคะคราวนี้ เรามาดูว่าตำแหน่งปีเนี่ยนะคะกับที่ได้รับผลประโยชน์เนี่ยในช่วงนี้ดีหมดนะคะจนถึงปีนี้ก็ดีนะคะจะโดดเด่นที่สุดในช่วงเดินดวงในช่วงอายุ 31 ปีจนถึง 41 ปีจะโดดเด่นที่สุดนะคะเติบโตแล้วนะคะแต่ช่วงสุดท้ายคือตรงนี้ซึ่งเป็นพื้นที่กลุ่มธาตุไฟนะคะที่ส่งกับดวงชะตานะคะเป็นธาตุที่เกิดก็คือ มีคนอุปถัมภ์ผลักดันสร้างความสำเร็จให้นะคะในช่วงอายุ 21 นะคะแต่มาพุแตกนะคะก็ตอนที่ราศีบนเป็นธาตุทองที่จะส่งให้กับดวงชะตานะคะบวกกับราศี ล่างนะคะ ที่มาเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของช่วงเดินดวงชะตาอันนั้นคือโค้งสุดท้ายก่อนที่จะสร้างชื่อเสียงสำเร็จในช่วงการเปลี่ยนถ่ายดวงนะคะการเปลี่ยนถ่ายดวงเนี่ยคืออะไรคือช่วงที่เราเดินจากจุดหนึ่งเนี่ยกำลังเดินก้าวเข้าสู่อีกธาตุหนึ่งเพื่อเปลี่ยนชะตาชีวิตให้มีแนวโน้มของความสำเร็จนะคะคราวนี้ เรามาดูลักษณะของโครงสร้างใบหน้ากันนะคะลักษณะของโครงสร้างใบหน้าแบบนี้นะคะเป็นลักษณะของ ธาตุไม้นะคะ ผสมกับธาตุน้ำนะคะตัวเป็นคนธาตุดินก็คือใบหน้าเนี่ยจะเน้นในเรื่องของหาทรัพย์ได้จะเป็นใบหน้าที่หาเงินได้นะคะบวกกับเป็นใบหน้าที่ จะ มีกรอบคำว่ากรอบคืออะไรกรอบของผลงานก็คือจะมีชื่อเสียงถ้าเป็นผู้หญิงก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องเพศตรงข้ามก็จะเป็นลักษณะของการได้รับชื่อเสียงได้รับความนิยมชมชอบนะคะตามจังหวะชีวิตนะถ้าเกณฑ์ดวงหน้าเป็นยังไงกับดวงเนี่ยมันจะเป็นช่วงนะคะถ้าช่วงใบหน้าคุณดูโดดเด่นมีออร่าน่าจะสร้างความสำเร็จและโอกาสนะคะมาดูในช่วงอายุ31ปีของเธอกัน31ปีตรงนี้นะ ช่วงคิ้วดีๆนะคะจะมองได้เลย คิ้วตาโอเคหมดนะคะสดใส ไม่มีริ้วรอยหน้าผากช่วงแรกที่บอกว่าอาจจะยังไม่โดดตรงนี้ถนกนะคะแต่ช่วงนี้ไม่สวยนะคะถ้าเคยเห็นนะดาราบางคนช่วงนี้เธอจะสวยมากนะคะแต่ช่วงนี้ของคุณบัวโอเคนะคะก็หมายถึงช่วงนี้ที่มารับงานหรืออะไรเงี้ยโดดเด่นดีนะคะแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยสวยเพราะว่ามีลูกผมนะคะมาบังบางทีเรื่องของโงเ่เฮงอาจจะมีเรื่องของลูกผมหรืออะไรต่างๆเข้ามาบดบังนะคะ เลยยังไม่สร้างความเด่นจะมาสร้างความโดดเด่นในช่วงนี้และที่เด่นที่สุดคือช่วงคิ้วนะคะในช่วงก่อนช่วงคิ้วในวางคิ้วมาจนถึงขอบตาตรงช่วงนี้จะสวยที่สุดนะคะในดวงหน้าของเธอ ช่วงนี้เป็น แนวทางที่ประสบความสำเร็จสุดแต่ส่วนนี้จะเป็นในเรื่องของการใช้ชีวิตครอบครัวหรืออะไรเรื่องของจมูกเรื่องของปากอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งเราจะไม่พูดถึงเราจะพูดในเรื่องของการงานนะคะเพราะว่า ทางช่องไม่ได้มีรูปดวงของคนที่เป็นแฟนเธอนะคะแล้วก็ถ้าไม่มีรูปดวงของแฟนก็จะไม่พูดในเรื่องของความรักเพราะว่าปัจจุบันคบใครเราไม่ได้มาดูเรื่องตรงนั้นเพราะว่าถ้าเป็นดาราด้วยกันก็จะมาวิเคราะห์แต่ว่าเนื่องจากเธอไม่ได้มีคู่รักที่เป็นดารานะคะมีแต่คู่จิ้นนะคะเท่านั้นเรื่องของคู่รักอันนั้นเป็นเรื่องที่จะ เลือกสรรหากันนะคะและเรื่องของการใช้ชีวิตคู่เป็นเรื่องของการตัดสินใจของบุคคลสองคนนะคะแต่ถ้าเป็นดาราด้วยกันที่ทางช่องนำเสนอก็หมายถึงว่าเป็นคู่จิ้นกันแล้วก็ จูงมือกันและประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงอันนั้นเป็นแนวทางที่ว่าทำงานร่วมกันเรื่องของการใช้ชีวิตคู่บางครั้งคนเราเหมาะที่จะร่วมงานกันบางครั้งคนเราเหมาะที่จะใช้ชีวิตคู่จึงมีความแตกต่างกันในเรื่องของ การตัดสินใจนะคะเรื่องของความรัก ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูสุดท้ายนะคะ สำหรับในปีก็อย่างที่บอกไปปีที่แล้วปีชวดนะคะเนี่ยได้พื้นฐานเป็นราชินีนะคะในปี 2563 นะคะ ถึงแม้ว่าจะชงก็คือนะคะหลายคนอาจจะยังงงว่าก็ในเมื่อปี 2513 ชงกับดวงเธอนะคะ การชงนะคะก็หมายถึงการไม่สามารถเข้ากันได้นะคะ ก็หมายถึงเธอจะได้รับโอกาสจากปัจจัยภายนอกส่งให้กับดวงเธอเป็นพื้นที่ตรงนี้นะคะบวกกับพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของการเริ่มต้นนะคะแต่ถามว่าชงโดยตรงไหมไม่ได้ชงโดยตรงเนื่องจากเธอเดินดวงเนี่ยเป็นมะเสงนะคะเข้าหลักเป็นพื้นที่ธาตุไฟนะคะและราศีบนที่มาถึงไม่เข้าหลักชงแต่เข้าหลักที่เธอได้ตำแหน่งราชินีนะคะราชินีของปีที่มา ราศีล่างนะคะเป็นจุดเริ่มต้นของช่วงเดินดวงอายุ นะคะก่อนที่จะเปลี่ยนดวงเป็น ปี ฉลูนะคะที่จะเข้าดวงที่เข้าสู่ปีมะโรงนะคะเข้าสู่วัยจรมะโรงกับตรงนี้ก็ยังเป็นจุดที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์ก็หมายถึงว่าผลงานก็ยังได้รับความนิยมอยู่นะคะส่วนปีหน้าปีขานอาจจะยังไม่ส่งผลงานเท่าที่ควรนักนะคะแล้วก็ปีเถาะเนี่ยจะเข้าสู่ปีชงนะคะและก็มาโดดเด่นทีหนึ่งปี 2567 นะคะไม่ได้หมายความว่าถ้าชงแล้วจะไม่ดีนะคะชงแล้วไม่ได้มีประเด็นปัญหาอะไรนะคะการชงแบบนี้เนี่ยหมายถึงอาจจะไปอยู่ในช่วงของการทำละครหรืออะไรต่างๆนะคะอาจจะยังไม่ได้มีผลงานออกมาให้เห็นแต่เนื่องจากราศีบนเนี่ยปี 2565 นะคะ ยังนั่งพื้นที่ที่ดีของปีที่มานะคะแล้วก็ราศีล่างเนี่ยเข้าหลักเป็นพื้นที่ธาตุไฟถือว่ายังดีนะคะถึงแม้ว่า จะชงช่วงเดินดวงชะตาก็คืออาจจะ มีการพลิกบทบาทนะคะเพราะฉะนั้นปี 2566 อาจจะเป็นช่วงชะลอผลงานแล้วก็มามี 2567 นะคะ เพราะฉะนั้น 2566 อาจจะมีผลงานที่โดดเด่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วปีขาลเนี่ยไม่ได้ส่งให้กับวันชะตาที่เกิด แต่ส่งในเรื่องของงานคือผลงานเดิมนะคะ รวมจนถึงเป็นพื้นที่ที่ยังส่งสร้างชื่อเสียงให้เคยอยู่ ก็แสดงว่าผลงานเก่ารวมจนถึงผลงานที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยยังได้รับความนิยมชมชอบอยู่ ส่วนปี 2566 อาจจะยังไม่ค่อยโดดเด่น เพราะว่าเข้าสู่หลักชงนะคะ แต่ 2567 ดีนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรารอลุ้นกันในปี 2565 ในผลงานของเธอกันนะคะ เพราะเธอเปลี่ยนดวงด้วย แล้วก็เป็นพื้นที่ตรงจุดนี้ แต่เนื่องจากตำแหน่งปีได้รับตำแหน่งได้โอกาสตรงจุดกลายเป็นพื้นที่ก็คือผลงานอาจจะได้ไปฉายต่างประเทศ หรือมีผลงานที่ไป มีคนกล่าวถึงกับผลงาน และมีผลงานเก่ารวมถึงผลงานที่ยังต่อเนื่องกับผลงานที่เคยทำมานะคะสำหรับปี 2565 ในปีหน้านะคะสำหรับคลิปนี้น่าจะได้ อะไรเล็กๆน้อยๆหรือกับเรื่องธาตุเรื่องของปีชะตาเกิดกับความสัมพันธ์กับหลักธาตุหลักชงต่างๆที่มาส่งเสริมดวงชะตาตามจังหวะโครงสร้างของชะตา ในชะตาชีวิตที่ดีนะคะเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณที่ติดตามผลงานนะคะขอให้ทุกคนโชคดีกุดลักทุกคนนะคะแล้วก็ขอให้การวิเคราะห์ดวงเนี่ยสำหรับคนที่สนใจก็ลองนำเป็นแนวทางแล้วก็เป็นแนวความคิดและสำหรับดวงชะตาของทุกคนที่นำมาเสนอก็คือว่าเป็นรูปแบบเป็นกำลังใจให้กับคนที่ไม่ว่าจะเข้าวงการบันเทิงหรือไปทำงานนะคะก็ต้องมีความมานะไม่ว่าตรงจุดนั้นเราอาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จแต่เมื่อวันใดที่โอกาสมาฟ้าเปิดอันนั้นเป็นของเรานะคะก็ขอทุกคนมีความสุขติดตามผลงานในทาง Facebook ได้ทาง Copper Chinese สมพงษ์ชงฮะนะคะโหราศาสตร์จีนโหราศาสตร์ไทยก็ Unlock Zodiac แล้วก็เลขศาสตร์ก็เป็น Secret Number นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Unlock Zodiac ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ